สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนค่ะมื้อนี้มาพ้อกับสาวอุบลคนมักม่วนนี่คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวอุบลสิพามาตำบักหุ่งคือเก่าแหละพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้ตำมาหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ตำหลายมื้อเลยเด้นี่ นี่เตรียมไว้เรียบร้อยพริกบักนาวมะเขือเทศกระเทียมมื้อนี้สิตำใส่อันนี้พี่น้อง อันเขาเอิ้นอิหยังก็อันนี้ไก่นั่นไหมเล็บมือนาง เออสิตำใส่เล็บมือนางพี่น้องนี่เล็บมือนางลวกไว้แล้ว เล็บมือนางตำเลยพี่น้องตำเลยพริกลงไปเด็ดขวนไว้เรียบร้อยใส่แบบสีเผ็ดๆแน่มื้อนี้กระเทียมลงไป โอ้กระเทียมลงไปพี่น้องโอ้ลืมเอาปูมาไม่ปูอยู่แต่ว่าลืมเอาปูมาทีนี้ สูรสกันกระเด็นกันพี่น้องกันกระเด็นสักหน่อย กันกระเด็นก่อนสิบ่ตำหลายเด้อมื้อนี้สิตำแบบมินิมื้อนี้ไม่ตำเยอะตำแบบมินิวันนี้จะไม่ตำเยอะนะคะสิตำหน่อยๆพอดีแซ่บพี่น้องเดี๋ยวมันกินบ่เบิดขอโทษขออภัยเสียงพัดลมดังด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะเสียงพัดลมดังอยู่เปิดพัดลมสองตัวอากาศร้อนแห้งพี่น้องอากาศร้อนค่ะพัดลมสองตัวเลยตามสนิทเส้นบะคุ้งใส่บ่หลายมื้อนี้เมื่อเพราะว่าเขามีข้าวปุ้นนำพี่น้องมีข้าวปุ้นพร้อมเรามีข้าวปุ้นพร้อมใส่บักนาวลงไปบักนาวน้ำดีดีมื้อนี้น้ำหลายเอาออกสีส้มๆเนี่ยจักหน่อยบักนาวหน่วยหนึ่งพี่น้องหน่วยหนึ่งได้นี่หนึ่งหน่วยอยากเอาแบบสีเปรี้ยวๆจักหน่อยนี่ของแซ่บเฮามันอยู่นี่แหละของแซ่บเฮาชูรสโอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่เบิดรสน้อยหน่อยหน่อยเดียวเบิดเลย น้ำตาลพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเด้อ อ่ะ ทำอยู่พ่อ เติมน้ำตาลใส่ไปโหลด เพราะว่าน้ำตาลปี๊บเบิด น้ำตาลปี๊บหมดใส่น้ำตาลทรายไปเลยนะคะ น้ำปลา ปลาร้า บ่มีผสมดอกพี่น้องมื้อนี้เพราะว่ามีอยู่แบบเดียว มีสูตรเดียวเลยวันนี้ ใส่ไปเลย แซ่บนัวกับครัวสาวอุบล ตำหาน้ำมะเขือเทศมันดอก บ่ได้ตำหลายมื้อเลยเด้พี่น้อง หลายวันแล้วไม่ได้ตำนะคะ ขันไปเอาอีปูบ่ได้ บ่ได้เอาอีปูมา สร้างมาถกบ่ใส่ บ่ต้องใส่ก็ได้ดอก อ๋อพี่น้อง เดี๋ยวๆ ชิมจักหน่อยก่อน เอาใส่สักก่อนจังว่ากันอีก ใส่เส้นบุกหุ่งหน่อยเดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้ ย่านกินบ่เบิด เพราะว่า กินข้าวไปแหน่แล้ว กินข้าวไปแหน่แล้ว เดี๋ยวให้ยอดก่อน ก่อนเราจะเอาเล็บมือนางลงไป กระเด็น กระเด็นใส่ขา มันสิแซ่บอืมมันสิแซ่บค่ะ จังว่าข้าวปุ้นจะเอาใส่สัวเลยหรือจังไดดีจ้ะคิดอยู่นี่ เล็บมือนางพี่น้องใส่ลงไป หลายเติบอยู่ เล็บมือนาง พี่น้องเบิ่ง เล็บมือนาง ก็สิลวกโดนไปจักหน่อยแน่ เดี๋ยวชิมก่อนเสียเส้นข้าวปุ้นลงไป สัวใส่กันไปเลยจะง่ายชิมก่อน อ๋อ แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเอาเส้นข้าวปุ้นลงก่อน ใส่สัวใส่กันไปเลย ใส่ขนมจีนพร้อมจังแซ่บ ตำซั่ว ตำซั่วเล็บมือนาง แม่นบ่ มันต้องเป็น ตำซั่วเล็บมือนาง ใส่ลงไปเลย ส่งไปแสบๆมือเนาะ ยีใส่กันพี่น้อง สวยๆใส่กันไปเลย ข้าวปุ้นเหนียวเหนียวนุ่มดีพี่น้อง เหนียวนุ่ม เดี๋ยวใส่ถุงก่อน ถ้ามีแคบหมูพร้อม แคบหมู เบิ้งบัน ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ยั่ว สูตรสูตรสูตรมันต้องตำสูตรนี่ ยั่วยั่ว เอาขีบโคกไปเลยค่ะ โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวซิมก่อน อืมใส่ไปแดกเยอะหน่อย ขนาดว่าตำนิดหน่อยยังหลายอยู่เด้อเนี่ย กินข้าวไปน้ำแน่ละกว่ามัน อืมว่าหน่อยๆมันบ่หน่อยเด้พี่น้อง โคกมันใหญ่ ใจเย็นกระดอนเถอะเนาะ ไปเย็นไปขาแบบ มันสิแซ่บมันสิแซ่บ พอ เดี๋ยวชิมก่อนขออนุญาตนั่งแบบสบายๆเด้อพี่น้องเด้อ พอแล้ว พอพอ วางไปนั่น สับนะ โอ้เดี๋ยว ส่งไปสิตัดไง ขวดโคกใส่ลวด ความ ความโคกโหลดพี่น้อง เอ้ยโคกใหญ่ มันยังเป็นแบบพุ่งอยู่กัน ใส่ เสียดายพี่น้องเสียดาย สีสันก็เป็นตาแสบเถิน พอแล้วพอเจอผักว่างนี่ เอาผักกับแคบหมูใส่ นี่พี่น้อง เป็นตาแสบป่ะ ตำซั่ว เล็บมือนาง เดี๋ยวเราจะเอาผักใส่ทั้งนี้ แคบหมู ซั่วเล็บมือนางค่ะ มีผักบุ้งผักสะอมผักบุ้งผักขาอะไรพี่น้อง ผักขาผักขา อันนี้ผักบุ้งลวก ผักบุ้งลวก อันนี้คือผักชะอม อมด้วยผักขาน่ะพี่น้อง อันนี้คือแคบหมูนะคะ พี่น้องจะไม่พอกันคลิปกินเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินนะคะเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้มันยาวแล้วเอาไว้ซ้ำนี้แล้วค่ะเดี๋ยวไปเจอกันตอนคลิปกินนะคะพี่น้องค่ะ ตำซั่วเล็บมือนางค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะ